เออ วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยเว้ย ดู YouTube ดีกว่า เออ มีช่องช่องหนึ่งนี่หว่า แม่ง พี่คนทำโคตรหล่อ พิมพ์มาดูดิ เฮ้ย ไม่ใช่ พิมพ์ผิดใช่ไหม เฮ้ยพิมพ์ไปดูละ เฮ้ย โอ้โห20 Subscribe โอ้ my god โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ ไม่ได้มาเล่นเกมไม่ได้มาสอนโหลดไม่ได้มาอะไรต่างๆนะครับผมวันนี้ผมจะมา ฉลอง 20 Subscribe นะครับผม ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนใน 20 Subscribe เนี่ยขอขอบคุณมากๆนะครับผม เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของผมเลยนะ แบบรู้สึกตื้นตันใจอะครับ ไม่ใช่แหละ นะครับผมก็คนที่กด Subscribe ก็ขออยู่กับผมมานานๆนะครับผมแบบ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนได้เกรดเฉลี่ยดีๆอ่ะ นั่นแหละครับผม ก็แบบ ขอบคุณครับ แต่วันนี้ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย